สวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมต้องไปอาบน้ำด้วย
แป๊บนึงค่ะทุกคน คือไม่ได้แนะนำตัวเพราะว่าแม่อยู่นะคะ เพราะว่า เอิ่ม <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเตียงนะคะ เตียง เออ เตียง เออ เตียง มันคือเตียงอะ เออ เนาะ โอ๊ย ทำไมใส่ยากจังเลยเนี่ย เอาเจ้าตัวน้อยออกก่อน นี่ก็อยู่ช่อง เอิ่ม น้ำยาจีนป่า อันนี้ก็คือแม่เป็นคนตั้งให้นะคะ คือไม่ได้ตั้งเองนะคะ เออ เนาะ เออ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเรียงอาหารก่อนเลย นี่ก็จะเป็นน้อง น้องไมเมโลดี้นะคะ แล้วก็เป็นน้องแฮมสเตอร์ตาจิ๋วจิ๋วสายตาสั้นหน่อยๆ อันนี้เด็กนะคะ นี่เด็ก เออ เนาะ ก็ได้ยินเสียงกันแล้วเนาะ เออ ก็ประมาณนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ กระจก เห็นหน้าพี่ด้วย เห็นหน้า เห็นหน้าเราด้วย โอ้โห โอ้ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าหน่อยๆ คือพอดีหลอนกระจกก็เลยไม่อยาก ไม่อยากอันนี้นะคะ แต่ว่า นี่ก็แฮมสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ นี่กิน โปรตีนไปนะ นี่ก็เป็นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ของคู่กับตัว ตัวนี้ วาย หัวทิ่มเลย ก็จะให้อยู่กับตัวนี้ กูรู้สึกหนาวๆจังเลย อย่าไปเอาผ้าห่มมาก่อน มาแล้วนะคะก็ ก็จะเป็นแบบว่าของจิ๋วนะคะที่มีอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ให้อยากรับชมอะไรใหม่ๆ ก็อยู่ในที่ช่องเรานะคะ ก็แค่มีสามคลิปเอง เออ ก็ให้กดไลค์ กด subscribe อืม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อืมอย่าพลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเรานะคะ บุย